จะเป็นกิจกรรมพัฒนาสมองทุกกิจกรรมในในช่วงเวลาบ่ายก่อนที่เราจะไปทำทำให้เรา มีทักษะทางด้านกีฬาได้ดีขึ้น ในเรื่องของการเรียนก็จะดีขึ้นเพราะมันเรื่องสมองสองซีกนะครับเรารู้แล้วสมองสองซีกใช่ไหม ทุกคนรู้จักสมอง
ฉันเห็นนมัสการ
ซีกขวาเรื่องเรื่องเราซีกขวา ซีกขวาก็จะอ่านไม่เป็นไรนี่เมื่อ นั่ง
น้องโยมไปไหนอะ
นั่งนั่งพื้นเลยได้ไหมดูคุณตาทำ
กลับมาแล้วเหรอคะ
หนึ่งสอง นะ อ่าลองทำพร้อมกัน ลอยตัวขึ้นมา นั่งนั่งเท้าลาบไปพื้นเลย เอาแตะออกก่อนไหม จะต้องเชื่อมั่นว่าเราลอยตัวขึ้นได้ ลูกศิษย์วัดพระรามเก้าต้องลอยตัวขึ้นได้ ไม่ใช่นั่งพระเพียบคุณ คุณนัทนัทดาหมดแรงแล้วเนาะ เตรียม หนึ่งสองสาม บางคนขี้โกงเลย ปิงปิงขี้โกงเลยลุกขึ้นยืนเลยอ่านั่งลงนั่งลง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่แนะนำให้ใช้ที่บ้านทุกเช้าจะต้อง ก่อนไปโรงเรียนจะต้องตั้งลูกเทนนิสนี่ หาหาได้ใช่ไหม ซื้อน้ำอะไร อ่าถูกต้องนะเสร็จแล้วไปหาเชือกมาร้อย ลูกลูกเทนนิสเก่าก็ได้เสร็จแล้วเจาะรู ทำเชือกกลมๆแล้วทะลุไป เสร็จแล้วใช้มือที่ไม่ถนัดคือมือซ้าย อ่ะต้นบุญมาดึง มือซ้าย ฟ้าใสเตรียมดึง ดึง วิธีการ ชั่งน้ำหนักแล้วให้ลูกลูกเทนนิสเนี่ยลอยอยู่เหนือนิดนึงแล้วก็รับเลย แรงไป อีกครั้งหนึ่ง ดึงไม่ถึง ดึงดึงตรงนิ่งนิ่งนิ่ง ดูดูคุณตาทำ กระตุกลูกให้ขึ้นเหนือนิดนึงเห็นไหม โอเคอ่ะกระตุกทุกคนดูนะไปฝึกที่บ้าน ดึงไม่ถึงนิ่งก่อนลูกนิ่งก่อน ไฟอ่อน อ่ะเอ๊บ เอออีกครั้งหนึ่งอันนี้ได้เลยดึงสูงขึ้นนิ่งก่อน อ๊บ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่าไม่เป็นไรรู้วิธีการทำโอเคเอาแถวสองฟ้าใสมา เดี๋ยวปองปิงทำต่อจากฟ้าใส ปิงปิงแก้ตัวให้ มันเป็นการประสานงานระหว่างมือและตาข้างข้างไหนก็ทำข้างไหนครับฟ้าใสข้างซ้าย อ่ะ ดึง ดันไป โอ้เกือบได้แล้วโอเคไปทำอุปกรณ์นะอ่าบอกคุณพ่อคุณแม่ทำอุปกรณ์อ้าวมา มา มือไหนครับ จริงๆมือไหนครับ อีกนิดนึงแถวสามดูส่งตัวแทนมา เกือบละอีกครั้งหนึ่งให้อีกครั้งหนึ่ง เออเกือบละไปหาอุปกรณ์อ่ะ มาเดี๋ยวคุณยิ้มมามา มาเลยมาเลยมาเลยมา เป็นเช่นเป็นเช่น เสีย เสียชื่อโรงเรียนโอ้โห อีกครั้งหนึ่งฟัง ดึงลูกบอลขึ้นตรงๆให้เหนือขวดนิดหน่อยแล้วก็เอาขวดรับโอเคนะ เกือบละอย่ากระตุกแบบนั้นกระตุกโดยสายต้องนิ่งอ่าวางกับพื้น กระตุกแล้วขึ้นเลย ไม่อย่าหย่อนมากกระตุกเลยปึ๊บ โอเคเกือบละเกือบละอ่าเกือบละ โอเคนะ ใครคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างสามารถจะทำอันนี้ให้ใครลองยกมือขึ้นที่ใคร ฮะ ใครจะเอาไปอันนี้เอากลับไปเลยใครยกมือขึ้นเอาเอายกก่อนแล้วเอาไปก่อน เอาเอาไปให้เพื่อนฝึกด้วยเขาไม่มีเวลาไงเขาไม่มีเวลาทำอ้าวตอนนี้ดู ดูยกนิ้วขึ้นมา ทำเหมือนคุณตานะเดี๋ยวเฟิร์นมองที่มือ ยาย่าณเดชน์ล่ะ เพื่อนคุณเป็นณเดชน์แล้วกันนะเตียว นิ้วหัวแม่มือซ้าย เอานิ้วหัวแม่มือขวาดิเอาข้างขวาพวกเรานะข้างขวาข้างขวาพวกเรา ข้างขวาแต่ก้อยซ้าย อ่าดู หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นการผลัดเซลล์สมองนะครับดังนั้นทำไมมันขยับไม่ได้เนื่องจากเราใช้สมองซีกเดียว เราถูกฝึกให้มาเรียนในโรงเรียนใช้สมองซีกซ้ายข้างขวามันไม่ทำงาน มือซ้ายเลยมันขยับวิธีแก้วิธีแก้ ยกมือขึ้น พูดตาม โป้งซ้าย ก้อยขวา แยกมือออก โป้งขวาก้อยซ้าย แยกมือออก โป้งซ้ายนางขวา แยกออกโป้งขวานางซ้าย โป้งซ้ายนางกลางขวา โป้งขวากลางซ้าย โป้งซ้ายชี้ขวา โป้งขวาชี้ซ้าย ชี้ชี้กลางกลางนางนางก้อยก้อยเดี๋ยวนะเอาทำพร้อมกันเตรียม พูดตามคุณตา เอาเอาเอาไปไกลๆไปไกลๆ อ่าพูดตาม little finger พูดตามดังๆ little finger ยังไม่ได้ยินเสียงเลย little finger tiny finger sister finger ring finger brother finger middle finger pointer finger index finger pointer finger เอาใหม่ไล่ใหม่ little finger tiny finger ring finger sister finger ดังๆ middle finger brother finger index finger pointer finger pointer finger index finger middle finger brother finger ring finger sister finger little finger tiny finger ตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บ โอเคได้ยัง อันนี้ให้ฝึกทุกวันนะตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ฝึก เป็นเรื่องของสมองนะครับแล้วเสร็จแล้ว มันจะทำให้เรามือซ้ายเราเริ่มทำงาน การเริ่มทำงานนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของมือแต่เป็นเรื่องของสมองในการทำงานนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องเล็กน้อยทีนี้ อ่ะนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดเพชรเป็นไหม ใครขัดเพชรเป็น คุณลุงขัดเพชรเป็นไหมอ่าอันนี้ขึ้น เอาอันนี้ขึ้นเอาอันนี้ขึ้นมาข้างบน นั่นแหละขัดเพชรนะ เอาใครใครนั่งขัดเพชรได้ขัดขัดไม่ได้นั่งธรรมดา กางแขนออก ใช้มือขวาตบมือขวาอยู่ด้านนอก ใช้มือซ้ายตบมือซ้ายด้านนอก เอาทำเองเยี่ยม ขวา ตบแล้วอยู่ข้างนอก เอาเอาทำให้จบดิมันจะเป็นลักษณะในขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ทีนี้หมุนกลับหมุนกลับนี่จะตกข้างล่างขวา ซ้าย ขวา หมุนข้างเดียวกันมือขวาข้างเดียวดิเอามือซ้ายข้างเดียวดิหมุน มือซ้ายข้างเดียว หมุนกลับ เปลี่ยนเป็นมือขวา หมุนกลับ อ่าหมุนพร้อมกันทีนี้หมุนเข้าพร้อมกัน อ่าหมุนกลับตกข้างล่าง เป็นไง ที่จริงถ้ามีเวลานะ ที่จริง ท่านอาจารย์เอา ท่านอาจารย์เตรียมลูกกอล์ฟไปแล้วแหละสงสัยเวลาไม่พอนะครับ ถ้ามีเวลาพอพวกเราจะโยนอย่างนี้ได้ทุกคนเลย นะครับนี่คือการฝึกขั้นสูงของอันนี้นะครับ
เก่ง
ถ้าเราทำพวกนี้ได้แล้วตัวนี้ก็ง่ายเลย ต้นบุญทำได้ใช่ไหม ใครทำได้เอ่ย คนนี้น่าจะทำได้
มาเฟีย
มาเฟียเหรอโอ้มาเฟีย
น้องมาเฟียค่ะนี่ ยิ้มอย่างมั่นใจ สู้เขาลูก
นึกว่านึกว่าปันปัน นึกว่าปันปันคุม อะไร อะไรครับชาอะไรครับ
มาเฟียระวังหินกระเด็นโดนเพื่อนนะลูก
อ่ะทำไง อ๋อ ถ้าทำไม่เป็น ถ้าทำไม่เป็นนะอยากทำเป็นไหม จุดตามลูก อ๋อค่อยฝึกนะ วิธีการทำไมเป็นไรก็ไปนั่งแล้วกัน วิธีการถ้าเราฝึกโยนลูกเดียวก่อน เป็น V shape เห็นไหม เสร็จแล้วดูนะวิธีฝึกมีขั้นตอนอย่างนี้ พอมือซ้ายโยนเนี่ยมันมันจะออกไปอัตโนมัติไม่ต้องไปรับนะดูจะเป็นลักษณะอย่างนี้ หนึ่งสอง นะครับเราจะรับไม่ได้ แต่ตาเรามองลูกแล้วลูกมันอยู่ข้างหน้านะครับมันไปไหนก็ช่างมันแต่เรารู้แล้วมันไปไหน เห็นไหมครับทำยังไง เอามือไปรองรับตรงสามแยก นัดที่สามแยกเลยนะ โอเคนะ พอได้แล้วเราก็โยนอีกสองวันโยนอย่างนี้ตลอดหนึ่งสอง หนึ่งสอง ทีนี้ลูกที่สามทำไงเหมือนกัน นัดสามแยกเหมือนกัน หนึ่งสอง นัดสามแยกประมาณห้าวัน วันที่หก ครับก็จะทำได้อันนี้ฝึกเราไม่เวลาแต่ให้ให้แนวทาง เดี๋ยว พวกเรามีไลน์กลุ่มของวัดไหม เดี๋ยวคุณตาจะส่งคลิปการฝึกโยนให้นะครับถ้าสนใจนะ เอา เมื่อกี้เรา infinity ยังยังใช่ไหม เอายกมือซ้ายขึ้นมา หมุน infinity มือซ้ายเข้ามาเฟียมาเฟียยกมืออะไร เอาช้าๆดูทำตามทำพร้อมกันดูทำพร้อมกันดูครับ
พี่พิมพ์เถิบมาหน่อยพี่พิมพ์พี่พิมพ์เดี๋ยวโดนกันเออเนี่ย
ยกตัวก็ได้อ่ะ
เออน้องได้เถิบมา
เปลี่ยนมือมือขวา
ร้อนอ่ะ
เปลี่ยนมือซ้าย เปลี่ยนมือขวา พร้อมกัน โอเคไหมได้ไหม ใครไม่ได้ ลุกขึ้นมาดิ ขึ้นมา ทิ้งปิ้ง ทางแขนออก ได้ไหม แข็งมือไว้ทำเอง อ่าแล้วนี่หมุนกลับ โอเคไหมอ่าโอเค ได้ไหมชายได้ไหม ได้ไหมครับ โอเค อ่าทีนี้ ยกมือทั้งสองข้างขึ้น พูดตามด้วยนะ ยกมือ เทศ เทศ พูดด้วย เทศเทศ เอาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวว่าทำนี้ไปทำอะไร เรา ทานข้าวเสร็จแล้วยังนั่งดูทีวีอยู่ นอนก็ไม่หลับ ให้ใช้ประมาณสักห้าเซนนี่หลับสนิทเลยนะครับอ่านดูเยี่ยม Head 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 forehead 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 eye ear eye ear neck.
เอาเอามือไหนมือไหน Neck, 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 shoulder, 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 heart, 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 lung, lung, lung นี่อะไร Lung, lung สะดืออะไร N A V E L, navel, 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 lung, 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 heart, heart, shoulder, shoulder, neck, neck, mouth, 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 ear, eye, ear, eye, forehead, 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 head, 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 head. มาทำเองตอนนี้เดี๋ยวคุณตาเป็นคนบอกพวกเราทำเตรียมอ่ะยกมือขึ้น Head, head, head. พูดด้วยดิพูดด้วยข้างหลัง แล้วหลับแล้วใครเอ่ย มาเฟียดูเพื่อนหลับแล้ว Forehead, forehead. คุณคุณธนสรขา forehead แล้ว forehead eye eye มือ มือซ้ายปิดตามือขวาปิดหู <laughs> นี่ดูดูเนี่ยปิดอย่างนี้ ให้ปิดข้างนั้นสิ เออสลับ eye, ear, eye, ear, mouth, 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 neck, neck, shoulder, shoulder, heart, heart, lung, lung, navel, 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 lung, lung, heart, heart, shoulder, shoulder, neck, neck, mouth, mouth, ear, eye, ear, eye, forehead, forehead, head, head, head. โอเค ถ้าหากว่าวันนี้ ฝึกแล้ว ไม่ทำต่อไม่มีประโยชน์ เขาจะต้องทำทุกวันนะครับอ่า อ้าววัยรุ่น วัยรุ่นในถนัดตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นการฝึกสมองเหมือนกันดู อ่าลุกขึ้นยืด shuffle หน่อย อ่าโชว์คุณตาดิพวกเราเก่งอยู่แล้วได้ทำได้ใช่ไหม เอายกเข่าขวาขึ้น ยกเข่าขวาขึ้น วางเข่าขวาข้างหน้าพร้อมกับขาขาขาซ้ายไปข้างหลัง เข่าซ้ายขึ้น วางข้างหน้า ขวาขึ้น วาง ซ้ายขึ้นวางเอาเตรียมพร้อมกัน ยกเข่าขวาขึ้น เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด ได้ไหมได้ไหม เอาพร้อมกันเตรียมขอดูหันหน้าไปทางนั้น ตามจังหวะเคาะเลยนะเตรียมนะ ตั้งเข่าขวาขึ้น เริ่ม โอเคดูใหม่ดูใหม่ ที่ไม่ได้เพราะไม่ตั้งเข่าขึ้นมาดูตั้งเข่าขวาขึ้น ให้มีเส้นอยู่สามเส้น วาง เท้าไปเส้นที่หนึ่งแล้วถอยเท้าไปเส้นที่สาม ตั้งเข่าซ้ายขึ้น วางไปที่เส้นที่หนึ่งแล้วถอยเส้นที่สาม ขวา วาง ซ้าย วางตั้งเข่าขึ้นตั้งเข่า ต้องตั้งเข่าขึ้นนะครับต้องตั้งเข่าขึ้น เอาดู ทำพร้อมกันเริ่มอัพหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคก็ไปฝึกอ่ะ นั่งลงก่อน เอาท่าสุดท้ายนะคิดว่าเวลาจะไม่พอเนาะ ปลายเท้าเป็นใช่ไหม เอาพูดซ้ายขวาซ้ายลองพูดดิ ดังๆพูดเร็วกว่านั้นซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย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 โอเค เอาลุกขึ้นยืน เดินหน้าเดินหน้าสี่เก้า เดินหน้า ตอนแรกอยู่กับที่ก่อนคุณตาสั่งคุณตาเคาะไม้ให้ให้ถอยนะ เอา อยู่กับที่สิบครั้งเตรียมอยู่กับที่สิบครั้ง หนึ่งสองสามเริ่มหนึ่ง นับดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาใหม่นี่ เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าเหมือนเดิมครับมือขวาแตะไหล่เพื่อน ยกเท้าซ้ายขึ้น เท้าซ้ายขึ้นก่อนยกเท้าซ้ายก่อน เท้าซ้ายเท้าซ้าย พอคุณตาเคาะปั้งก็เริ่มนับเลยหนึ่งสองสามนะโอเคนะ สิบครั้งพอเคาะอีกทีหนึ่งก็ ถอยหลังดันไปข้างหลังให้มืออย่าจะตกจากเพื่อน มืออยู่ไหนคะโอเคแตะเลยแตะเลย สิบครั้งอยู่กับที่ เริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีคนผิดอยู่ เท้าไม่ลอย ผิดเท้า อ่านั่นถูกถูก เตรียมสิบครั้งอยู่กับที่ เตรียม เริ่มหนึ่งสอง ไม่นับเลยเอาไม้เอาไม้ต้องนับพร้อมกันเตรียม เท้าซ้ายทำไงจิกจิกเท้าซ้ายไว้ เท้าซ้ายเลย
แถวซ้ายลูก
เตรียม นับ ไป ดัน ยังไม่สวยเพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่า ของของพวกเราตอนกระตุกเท้านะดูดูดูหันมาทางดูคุณตาที่หนึ่งกระตุกเท้า ตอนถอยก็กระตุกพร้อมกัน โอเคนะอ้าวเลื่อนไปให้ครบเลื่อนไปให้ครบเลื่อนไป ทีนี้จะให้กระตุกอยู่กับที่สี่ครั้งแล้วดันจนจบเลยนะ แข็งแรงแข็งแรงทีละแถวอ่ะดูแถวแรกก่อน ดูแถวแรกก่อนแถวแรกเตรียมตัวสี่ครั้งอยู่กับที่ เริ่ม สองสามสี่ไป ถอย แรงๆเร็วๆกว่านั้นโอเค อ่านั่งลงแถวนี้นั่งลงแถวสอง แถวสองเตรียมอยู่กับที่สี่ครั้ง เริ่มหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า มีบางคนมีบางคนจะเอาไว้ฝึกที่บ้านยาย่าก็จะไปฝึกกันนะเดชน์เอานั่งลง อ้าวแถวที่สาม เตรียม มือแตะเพื่อนเลยครับมือแตะเพื่อน แตะไม่เป็นไรแตะไม่เป็นไรกิจกรรมไม่เป็นไร ไม่โดนเชื้อไวรัส อยู่กับที่สิบครั้งแล้วกัน เตรียมเริ่ม
ไม่ไม่ไม่ยกเท้าขึ้นลูก แค่แค่ปลายเท้าปลายเท้าจิกอยู่
ไป
ปลายเท้ายังจิกอยู่
โอเคนั่งลง มานี่ดิ เป็นไรเป็นไรหลังเป็นไรตังตัง ตังตังหลังเป็นไรทำดีๆอ้าว ถ้าเขาทำดีๆเขาจะทำได้คนนี้นะลองทำอยู่กับที่สิบครั้งแล้วก็เดินคนเดียวเลยให้สุดซอย ถ้าทำได้ถือว่าทุกคนผ่านเตรียม เริ่ม ให้มันเป็นจังหวะดีให้มันเป็นจังหวะ เอาใหม่ทำตามจังหวะ นับสิบแล้วก็ถอยหลังเตรียมเริ่มหนึ่ง เอาเอาเอาเดี๋ยวเราไปมองไปมองใครมองข้างหน้าตัวเอง มั่นใจ อยู่กับที่สิบครั้งแล้วถอยโอเคนะ เอาสลับตรงนี้ที่ให้เพื่อนทำหมายถึงว่า เราไปฝึกที่บ้านนะครับเตรียมเริ่ม หกเจ็ดแปดเก้าสิบถอย เร็วมองหน้าตรง ลากยาวเร็วๆ หลังไม่คว่ำหลังไม่คว่ำ โอเคอ่ะขอบคุณมาก อันนี้คือเบสิกเพราะจริงๆแล้วนะมันจะเป็น นะ กระตุกขาปั๊บลาก นะ ก็ ตรงนี้ไม่ได้ให้ไปเต้นโชว์ใครเป็นเรื่องของการฝึกตัวเองเข้าใจไหมครับการฝึกที่บ้าน ซับเฟิงที่เห็นนั้น ไม่ได้มุ่งเน้นให้พวกเราไปเต้นออก TikTok นะแต่ฝึกเพราะมันคือการฝึกสมองโดยการใช้เท้า นะ เอามีอะไรถาม เวลาหมดหรือยังหมดแล้วเนาะ มีอะไรถามครับ มีอะไรถาม ต้นบุญ ฝึกไปทำไม อาลุกขึ้นยืน อันนี้แถมขึ้นยืน ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องจับ ไม้มันลอยอยู่กับที่ ไม้ลอยอยู่กับที่ ไม้ลอยอยู่กับที่นะพอคุณตาสั่งเปลี่ยนปั๊บเราก็ทำได้อย่างนี้เลยรู้ว่าเป็นไม้อยู่กับที่ เราคว้าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นฝึกเองนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ไผ่อาจจะเป็นพลาสติกหรืออะไรก็ได้เพื่อจะได้เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับเตรียม โยน มือขวาซ้ายไม่เกี่ยว บอกตาบอกโยนแล้วเราก็ ไปเลยมือขวาปล่อยปล่อยไม้มาโยนมาจับไม้นี้ จับไม้นี้มือซ้ายมาทำอะไรไม่ไม่เกี่ยวมือซ้าย โยน โยน เราก็เอื้อมมาจับโอเคไหมเอาไหม โยน เอาละเตรียมตัว ไม่ได้ อันนี้อย่าทิ้งลงปล่อยให้มัน ลอยตัวบนอากาศเตรียม โยน ไม่เก็บได้แล้วทำให้ทันตามบอกโยน โยน โอเค อันนี้ใช้ได้ทั้งซ้ายและขวาแต่นี้ให้ฝึกก่อน ฝึกเองดูฝึกเอง คุณมาเฟีย คุณมาเฟียคุณไม่ต้องไม่ต้องดูเฉยให้ไปฝึกที่บ้านดูนะเราฝึกคนเดียวได้อย่างไร นะฮะนี่คือการใช้อุปกรณ์ เสร็จแล้วถ้าเราไปเรียนดาบสองมือไปไง มันก็จะใช้ได้ทั้งซ้ายและขวาโอเคไหม ครับผมโอเคฝากไว้ ให้ไปทำต่อชอบกิจกรรมไหนก็ได้ที่นำเสนอนี้นะครับทุกกิจกรรมเป็นเรื่องของการพัฒนาสมองทั้งหมด โอเควันนี้จบไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่ที่ไหนดี ที่ เชียงคาน